สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญพี่อาร์ตเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่าพี่อาร์ก่อนละกันนะคะโอเค
โอเคได้ครับ มา
อ่ะ
เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า
ทุกคนคงสงสัยว่าพี่อาร์ตเป็นกูรูด้านการทำ Brand เครื่องสำอางมากกว่า สิบ ปีแล้วเกี่ยวยังไงกับ
ครับผม
MYR MYR ทำอะไรบ้าง
เอ่อ MYR ก็คือเอาง่ายๆคือเรารับจ้างทำ Brand เครื่องสำอางต้องใช้อย่างนี้ดีกว่าถึงจะครอบคลุมเพราะว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ผลิต Design ออกแบบ
ค่ะ
นะครับจนถึงสินค้าเนี่ยออกไปวางขายจนถึงวางแผนตลาดรวมถึงการวางแผนทางด้านสื่อด้วยที่เหมาะสมในการที่จะทำ
อืม
product
พูดถึงพูดถึงคือมาที่นี่ที่เดียวมีทุกอย่างครบเลยใช่ไหมคะพี่อาร์ตโอ้
ถูกต้องครับถูกต้อง
น่าสนใจมาก
ครับผม
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าลูกค้าที่เดินเข้ามา MYR ก่อนครั้งแรก จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่อาร์ต
สิ่งแรกในตัวอันดับแรกเลยก่อน ก่อนที่คุณจะเข้ามาทำ Brand เครื่องสำอางคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า เราจะขายสินค้าให้กลุ่มไหน ต้องมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนใช่ไหมครับ เราถึงจะทำสินค้าให้คุณถูกต้อง สมมติว่าคุณต้องการขายผ่านสื่อ เราต้องตอบให้เราให้ได้ด้วยว่าสื่อไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้สื่อมีเยอะมาก โซเชียลก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งสื่อทาง media ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนิตยสารอะไรต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกัน หรือว่าจะขายตรง หรือว่าจะขายผ่านธุรกิจเครือข่าย คือการวางหมากสินค้าต่างๆสินค้าก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณจะเข้ามา
ค่ะ
คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าจะขายสินค้าให้กลุ่มใด และกลุ่มนั้นมีลักษณะอย่างไร เพื่อที่จะ design product นั้น ในสิ่งที่คุณต้องการได้
ครับ
ไม่งั้นถ้าเราเหมือนเรากำหนดลูกค้าไม่ได้อะก็ไม่รู้จะไปทำ
ค่ะ
product ให้ถูกต้องได้ยังไงใช่ไหมครับ ต้องกำหนดตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหัวข้อที่พี่อาร์ตจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับการ Design แพ็กเกจบรรจุภัณฑ์ด้วย
ใช่ครับ ต้องบอกว่าการ Design สำคัญไหมสำคัญมาก ผมเลยใช้คำว่าเป็น how to design how to design cosmetic package คือการ Design แพ็กเกจเครื่องสำอางอย่างไร ให้โดนบางทีนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ย เวลาเราซื้อเครื่องสำอางเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่าข้างในดียังไง จนกว่าเราจะไปนั่งฟังเขา
อืม
หรือว่าเราก็ต้องได้อ่าน หรือว่าไป search ข้อมูลนะครับ คุณไปเคาน์เตอร์ พี ซี ก็ต้องเล่าให้คุณฟัง แต่สิ่งแรกที่คุณจะต้องเห็นคือ Product Package เป็นยังไง กล่องเป็นยังไง Design เป็นรูปแบบไหน โลโก้เป็นแบบไหน เด่นไม่เด่น นั่นคือสิ่งแรกที่เห็น
อืม
เขาเรียกว่า at first sight เหมือนคุณไปปิ๊งใครบางคนเนี่ย คุณก็ต้องดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงใช่ไหมครับ
พูดถึงประทับใจแรก
ถูกต้องครับ ดังนั้นการ
อ๋อ
Design ถือว่าสำคัญมากคือคำว่าสำคัญเนี่ยสำคัญตั้งแต่โลโก้
ค่ะ
เพราะโลโก้จะใหญ่ที่สุด โลโก้การ Design กล่องบรรจุภัณฑ์สีสันได้หรือไม่ เอาสังเกตง่ายสินค้าสมมติว่าสินค้าตัวนี้คือยังไม่ Design ถ้าผมมาใส่ครีมอย่างเงี้ย ผมใส่ครีมกิโลละหนึ่งแสนบาทเข้าไปคุณจะรู้ไหมว่ามันดี
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใช่
ในขณะที่ผมใส่สินค้าราคากิโลหนึ่งพันบาทใส่กับบรรจุภัณฑ์นี้ และ Design อย่างสวยงาม คุณคิดว่ามันดีไหม
ด
ดี
ี
ดังนั้นก็ต้องมองว่าการ Design มันสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อ Design เสร็จแล้วปุ๊บสินค้าข้างในก็ต้องดีไปด้วย
อืม
อ่าไม่ใช่ให้มันแบบว่าขัดแย้งกัน contrast กันไม่ใช่ Design ดีแต่ของข้างในไม่โอเค ดังนั้นสินค้าก็จะไปไม่รอด
อืม
ดังนั้นอยากทำให้สินค้าเครื่องสำอางเนี่ยอยู่ได้ในตลาดได้นานๆนะครับ Design ต้องดี ของข้างในก็ต้องดีด้วย สมัยนี้นะครับคน ผู้บริโภคเนี่ยกล้าที่จะกล้าที่จะลงทุนเพื่อความสวยโดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แต่คำว่าคำว่าลงทุนด้วยความสวยเนี่ยคุณต้องให้เขาลงทุนในระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้นเพราะว่าระยะสั้นหมายถึงว่าคุณอาจจะต้อง คุณโฆษณาได้แพ็กเกจสวยเขาซื้อของคุณไปปุ๊บสินค้าไม่เห็นผลเขาก็ไม่ซื้อคุณแล้ว นะครับ การ Design ก็ต้องสวยข้างในก็ต้องดี ดังนั้นอ่ะมันมันก็เกิดการซื้อซ้ำซื้อระยะยาว ดังนั้นคนทำ Brand ก็คือจะสามารถขายสินค้าต่อไปเรื่อยได้
พูดถึงก็คือสวยทั้งรูปจูบแล้วก็ต้องหอมด้วยว่ากัน
ถูกต้องครับ ดังนั้นอ่ะวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือการ Design ค่อนข้างกว้างมาก ผมพยายามรวบรวม จริงๆอ่ะมันมีมากกว่าร้อยแบบที่จะพูดกัน แต่วันนี้ผมจะพูดแค่
ค่ะ
สิบแปด แบบ
แปดแบบเลย
อ่า ที่พอจะเห็นภาพว่าการ Design ถ้าคุณจะ Design เนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมันจะสื่ออะไร
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราให้พี่อาร์ตเริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูแบบแรก
ว่าสิบแปดแบบเออสิบแปดแบบที่พี่อาร์ต
อ่า
เลือกมา
บอกเมื่อสักครู่นี้
อ่า
มีอะไรบ้าง
อ่า อันนี้ Design แรก MYR ไม่ใช่นะครับรูป
อ๋อเป็นรูปพี่อาร์ตเอง
รูปผมเองนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู Design แรกดีกว่า
โอเค
Design แรกเราคุ้นกันอยู่แล้ว Design แนวสปา ถ้าพูดถึงสปาคุณนึกถึงอะไรครับ การผ่อนคลายใช่ไหมครับ การ relax นะครับ เวลาคุณมองภาพสปาเนี่ย สินค้าที่เป็นสปา คุณต้องมองภาพถึงถึงความอะไรฮะ ความเป็นธรรมชาติ ความดูแล้วสบายตา ดูแล้วต้องมีแบบมีพืชพันธุ์อะไรผ่อนคลายอยู่ในนั้น
ให้มันรู้สึกความเป็นธรรมชาติ
ใช่ คือคำว่าสปาเนี่ยมันใกล้กับคำว่าธรรมชาติมากแต่จริงๆสปามันจะมีเอกลักษณ์ของตัวเขาเอง
ค่ะ อืม
คือดูไปแล้วต้องรู้สึกว่าผ่อนคลาย เมื่อคุณพูดถึงสปา คุณต้องคิดถึงว่าอะไรก็ตามที่สูดดมผ่อนคลาย แม้หลับตามันก็รู้สึกเคลิ้มได้ นั่นคือคำว่าอารมณ์ของสปา สังเกตนะครับ สปาเนี่ยบางบาง Brand เนี่ยก็จะเขามีจุดขายเป็นตะไคร้เขาอาจจะเอาตะไคร้อะมาเป็นลายเส้นนะครับ หรือว่าเขาอาจจะมีความเป็นลักษณะของออกไทยๆนะครับ ก็อาจจะเป็นอาจจะ adapt ลายมาเหมือนเป็นลายกระหนกนะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ
ไม่ก็คือคล้ายๆลายผ้าไทย
ใช่ใช่ใช่นั่นคืออารมณ์สปา คือสปาแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
บางคนบอกว่าสารสกัดตรงนี้มาจากรวงข้าว ก็จะมีก็จะเอารวงข้าวเนี่ยมา Design ใส่ในแพ็กเกจที่เป็นแนวสปา นั่นคือว่าแนวสปาดังนั้นแนวสปาเนี่ยหลับตาปุ๊บเนี่ยคุณต้องสามารถเคลมได้เลยว่าอารมณ์มันต้องผ่อนคลาย
อืม
relax นะครับดูแล้วอ่ะไม่รกเกินไปแล้วก็ต้องดูสะอาดตา
อืม อืมค่ะ
อ่าเดี๋ยวมันจะมีแบบเพิ่มอ่าสมมติแนวสปาสังเกตไหมฮะข้างบนเนี่ยออกจะเป็นสปาอีกแนวหนึ่งซึ่งอาจจะดูเป็นแนวสปาที่แนวออกลึกลับ
อ่ะ
ดูน่าค้นหาเพราะสปาเนี่ยมีค่อนข้างหลายรูปแบบแต่สปาบางบาง Brand นะครับอาจจะเป็นลักษณะเห็นไหมฮะถ้าคุณเห็นสีฟ้าคุณรู้สึกอะไรฮะผ่อนคลายดูแบบงานดูสปา
ผ่อนคลายเหมือนน้ำ
ทะ เล
อ่าไปน้ำทะเลดังนั้นคำว่าสปาเนี่ยจะตีได้ค่อนข้างกว้างมาก
อ่า อืม
นะครับอ่านี่คือแบบแรก
ค่ะ
แรกผ่านไป
อ่ามาดูแบบต่อไป
โอเค แบบที่สอง
แบบนี้คนไทยนิยมมาก Korea Brand ถ้าคนคิดถึงเกาหลีคุณคิดถึงคิดถึงอะไรฮะคิดถึงศิลปิน
อ่ะ อ่า
คิดถึง artist นะครับคิดถึงความตั้งใจซึ่งผู้บริโภคคนไทยนิยมชมชอบ
ค่ะ
ความเป็นเกาหลี Brand จะมีความน่ารักในตัวเองใช่ไหมครับพูดพูดถึงสมัยก่อนเนี่ย คนสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคนน่ารักคือคนประเทศอะไรครับผู้หญิง
ไทยค่ะ
ไทยอ่า
เสียงดังมาก
ไทยนะอันนี้ถ้าเป็นสมัยเก่าถ้าเขาบอกว่าคนน่ารักคิดถึงคนญี่ปุ่นแต่สมัยนี้เขาบอกว่าคนน่ารักคิดถึงคนเกาหลี
อืม เกาหลี
ใช่ไหมครับอาสมัยก่อนอ่ะเมืองไทยอ่ะ
สดใส
crazy คือ crazy ดนตรีที่เป็นญี่ปุ่นสมัยนี้ก็จะสังเกตว่าวัฒนธรรมเกาหลีเข้ามาเยอะมากทำให้เครื่องสำอางของ
ค่ะ
Brand เกาหลีออกมาค่อนข้างเยอะดังนั้นนะครับ Brand เกาหลีต่างๆเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับสังเกตง่ายๆ
ค่ะ
เขาจะเป็นอะไรที่ ไม่ดูหรูมากแต่จะมีกิมมิคอะไรเล็กๆสีสันที่คุณสังเกตง่ายๆที่สุดของเกาหลีสังเกตดูไหมว่าสีอะไรมากที่สุด โอ้ชมพู
ชมพู สีโอรส
ผมผมก็ยังไม่ไม่ไม่สืบประวัตินะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคนเกาหลีมีอะไรเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่คุณไปเนี่ยสังเกตนะ Brand ต่างๆที่ผมพูดชื่อที่มาขายในเมืองไทยออกเป็นแนวชมพูชมพูดังนั้นชมพูบ่งบอกถึงความอะไรครับ
น่ารักความหวาน
ความน่ารัก ความหวานนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งของเกาหลีอ่าอันนี้ก็เป็นเกาหลีอีกแนวหนึ่งเมื่อกี้ออกแนวน่ารักอันนี้ออกแนวที่แบบ ดูแบบน่ารักแบบดูภูมิฐานแบบขึ้นอ่าสังเกต Brand ที่เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดูดูเหมือนแบบ
โตขึ้น
โตขึ้นเหมือนแบบว่าสมมติน่ารักอายุสิบสามอันนี้อาจจะโตขึ้นประมาณอ่าเรียนมหาลัยแล้วเมื่อกี้มัธยมแต่ตอนนี้มาเรียนมหาลัยแล้วก็จะเป็นสีฟ้าให้ดูรู้สึกมีเอกลักษณ์มากขึ้นอ่าอันนี้เป็นแนวเกาหลี
ค่ะ
Brand
อืม
Brand หนึ่งใกล้กันนะครับเมื่อมีเกาหลี Brand ก็มา Japan Brand ทีนี้
ค่ะ
คำว่า Japan Japan นะฮะคือญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมนะครับในการผลิตอะไรต่างๆสูงมากเนื่องจากว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ทำงานหนัก
ค่ะ
คุณค่าในเรื่องของสมองเขาค่อนข้างเยอะมากดังนั้นเขาจะเป็นถือว่าเป็นนักค้นคว้านักวิจัยถ้าพูดถึงในเอเชียเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า ญี่ปุ่นเนี่ย อันดับต้นๆเลยนะในการวิจัยมีสิงคโปร์มีญี่ปุ่นแต่ว่าสิงคโปร์ไม่ค่อยผลิตเครื่องสำอางมาเพราะว่า ประเทศเขาเล็กไงฮะประเทศเขาเล็กเนี่ยผลิตอะไรมากไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็ supply มาดีกว่านำเข้าดีกว่าง่ายกว่านะครับในขณะ ที่ญี่ปุ่นประเทศใหญ่ ประเทศใหญ่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับคือเขาจะมีความเป็นนวัตกรรม ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ ความเป็นนักวิจัย ความเป็นนักเทคโนโลยีค่อนข้างสูง ดังนั้นสังเกตว่าเวลา Brand ออกมา จะไม่ค่อยมีลายอะไร ญี่ปุ่นนี่จะออกมาแนวอะไรที่แบบ ไม่ได้ดูหรูหรานะ แต่ดูแบบอ่าถ้าพูดถึงเราออกแบบออกวิทยาศาสตร์หน่อย
ใช่ดูน่าเชื่อถือ
ออกแนวแบบเทคโนโลยีหน่อยนะครับ แต่จริงน่ารักก็มีแต่ว่าถ้าถามว่า Brand ที่โดดเด่นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Brand ที่ค่อนข้างที่แบบดูแบบเป็นนักเทคโนโลยีเหมือนนักนวัตกรรม ถ้าสมมติว่ามองภาพเป็นนักเรียนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นคนที่เรียนวิศวกรรมครับ อ่าคนเรียนวิศวกรรม
อืม ค่อนข้างดูแบบวิชาการเนาะ
ใช่อย่างเกาหลีอ่ะอาจจะเป็นแบบเหมือนเรียนนิเทศศาสตร์ศิลปศาสตร์ใช่ไหมฮะเห็นความต่างไหมฮะ มันจะมีมันจะมีเขาจะมีความต่างของตัวเองอ่าเดี๋ยวมาดูแบบหนึ่งอ่านี่ก็เป็น Japan Brand อีกแบบหนึ่งสังเกตว่า ญี่ปุ่น จะไม่ค่อยถ้าเป็น Brand ที่อยู่เริ่มระดับสูงขึ้นมาแล้วจะไม่ค่อย Design อะไรที่มันคิกุอาโนเนะแล้วเขาจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นทางการออกแนวเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ Brand ยุโรปสังเกตไหมว่า Brand ยุโรปโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการ์ตูนไม่ค่อยมีอะไร จะเน้นแค่อักษรไม่กี่ตัวบางบางทีนั้นทันทีกระปุกเดียวมีแค่โลโก้อันเดียวแล้วก็มีแค่คำพูดเล็กๆสั้นๆจบแค่นั้นก็คืออาจจะเป็นอิทธิพลที่มาสอดคล้องกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องไม่ไม่เยอะมากอ่าเดี๋ยวเรามาดูแบบต่อไปนี่คือแบบที่สามนะฮะอย่าลืมว่าเราเรามีสิบแปดแบบ
ห้าแบบนะครับ
อ่า
อ่ะค่ะ
eco คำว่า eco คืออะไรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อ่าถ้าพูดถึง Brand เครื่องสำอางในเมืองไทยที่เข้ามาขายในเมืองไทย ก็อาจจะรู้นะฮะว่าอะไรที่เขาเน้นในเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคำว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยมองได้หลายแบบ เช่นนะฮะสังเกตนะฮะสังเกตเขามีรูปใบไม้ใช่ไหมครับสินค้าโดยส่วนใหญ่ที่เป็นแนว eco เนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นแบบชอบกระดาษเนี่ยอาจจะเป็นกระดาษเหมือนรีไซเคิล อ่ะกระดาษรีไซเคิลเอาให้มองง่ายเหมือนเป็นกระดาษเอ่อเหมือนกระดาษของกาแฟชื่อดังชิ้นหนึ่งของที่มาขายในเมืองไทย กระดาษประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็บางทีกล่องเนี่ยจะเป็นสีทะมึนคำว่าสีทะมึนคือสีจะไม่แจ่มมาก จะไม่ขาวสะอาด จะไม่แดงแจ๊ดแต่จะเป็นอะไรที่ดูมัว
อืม
บางทีคำว่า eco เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าสินค้าตัวนี้ไม่ได้ผ่านการทดลองในสัตว์ เพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาจะบอกว่า สินเครื่องสำอางเนี่ยบางทีเขาจะมีมี test ใช่ไหมฮะ test นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะ test ในหนูบ้างกระต่ายบ้างหมูบ้าง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับก็คือว่าเขาจะไม่ค่อย test กันแล้วเขา test ในห้องทดลอง test ในเซลล์ดีกว่าง่ายกว่า เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไอ้บางทีมันเป็นการทำร้ายสัตว์มากเกินไป ดังนั้นอ่ะบาง Brand ที่เขาปราศจากกลุ่มพวกนี้เขาก็เลยสามารถใช้แนว eco เพราะว่าบางคนง่ายๆเคยได้ยินไหมฮะน้องเนยรักโลก ก็ความหมายเดียวกันนะเครื่องสำอางก็ ก็เหมือนกันดังนั้นมันก็เป็นตัวบอกว่าเออตัวนี้มันเป็นแนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคือคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองแค่ข้างในเนื้อครีมแต่เขามองว่าเอ๊ะคุณค่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมเราบ้าง
ใช
นะครับสินค้าที่ได้ทิ้งไปแล้วสามารถกลับมารีไซเคิลได้หรือไม่
่ อืม
นะครับนี่คือแนว eco นะครับอ่า
ค่ะ
eco แบบหนึ่งนะครับสังเกตนะจะเป็น eco แบบแนวธรรมชาติจะมีแบบเป็นพืชอาจจะเป็นมะกอกนะฮะกลุ่มนี้นะฮะก็คือว่าเป็นแนวธรรมชาติสังเกตนะฮะบรรจุภัณฑ์จะเป็นแนวแบบมัวๆเหมือนกระดาษรีไซเคิลนะครับ
อืม
นั่นนั่นเองก็คือเป็นตัวที่ผมบอกว่าเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่า
อย่างคุ้มค่าก็คือไม่ได้ไม่ได้ผ่านการฟอกสีใดๆทั้งนั้น
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับอ่าเดี๋ยวมาดูแบบที่ห้าแบบชิคอ่าสมัยนี้เราเห็นไหมฮะเวลาเราไปคำว่าชิคเนี่ยจริงๆเนี่ยมีมานานแล้วแต่สังเกตไหมว่าคนไทยเพิ่งเพิ่งพูดถึงคำว่าชิคอะไรชอบอะไรชิคชิคจริงๆมันก็คือมาจากคำว่าเก๋ครับมันแปลว่าเก๋แต่จริงๆอ่ะคือวัยรุ่นก็มาพูดทับศัพท์ว่าฉันชอบอะไรแบบชิคๆไปหาที่ชิคดีกว่าไปหาอาหารชิคๆกินดีกว่าก็อารมณ์เหมือนเครื่องสำอางครับ
อ่า ให้ อ่าให้ดู
คำว่าชิคๆคือเก๋ๆดังนั้นกลุ่มคนที่จะใช้คำว่าเก๋ได้แน่นอนคงไม่ใช่รุ่นหนูแน่ๆใช่ไหมครับก็ต้องเป็นรุ่นที่วัยรุ่นและคำว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องเป็นวัยที่สดใสนะไม่ใช่เป็นวัยที่เด็กเรียนนะคุณต้องมองภาพนะเขาก็ว่าไม่ใช่แบบว่าเด็กอ่านตำราอยู่ใส่แว่นหนาเต๋อแล้วบอกว่าชิคเนี่ยไม่ใช่ละคำว่าชิคก็คือต้องสดใสอาจจะเป็นเหมือนนักกิจกรรมนะครับชอบอะไรที่แนวบันเทิงดังนั้นสังเกตว่าสีสันที่ออกมาจะเป็นอะไรค่อนข้างเห็นไหมข้างบนสีสันเยอะมาก
อ่า
เห็นว่าฉูดฉาดไหม
อะไรชูชาก็จะมีสีมีอะไรแฝงแต่ข้างล่างเนี่ยอาจจะดูไม่เด่นมากแต่ข้างบนสังเกตว่าคำว่าชิคเนี่ยอะไรเก๋ๆจะมีจะมีสีอะไรสอดแทรกเข้าไป
โดดเด่นสะดุดตา
ใช่ถูกต้องเอามองง่ายๆคือเหมือนเด็กวัยใสอ่ะเด็กวัยใสที่มีอารมณ์ซนๆแต่ว่าแม่พูดได้ยังยอมจากบ้านหน้าฉันออก
อ่า
อ่า
อันนี้ชิคใช่ไหมคะ
ที่เขาแปลว่าชิค
ชิคนะคะคุณแม่
เก๋
อ่า
อ่าแนวชิคๆนะฮะอ่าเดี๋ยวดูชิคแบบหนึ่งเห็นไหม